สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ ลายเบสิกนะคะ แบบง่ายนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ ด้านหลังเราก็จะทำไว้ลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ แล้วก็มีเหรียญค่ะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ แบบนี้เราจะตัดริบบิ้นนะคะ มาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบสามเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านลักษณะนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมานะคะ สิบเซนติเมตรค่ะ แบบนี้รีดรอยพับตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยนะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยค่ะ เราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งนะคะ ดึงออกมากว้างๆค่ะ ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงนะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่จะใส่เหรียญเลยก็ให้นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือนะคะ พับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนนะคะ ตรงนี้พับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับรีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ ตรงนี้สอดขึ้นมาค่ะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือก็สอดนะคะ เส้นสั้นด้านบน สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นด้านขวามือก็สอดนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะมาทำกลีบด้านนอกนะคะ ตรงนี้ กลีบด้านนอกนะคะ เราก็จะเริ่มทำเส้นด้านบนนะคะ ตรงนี้ค่ะ จับลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆพับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นอีกหนึ่งครั้งค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้แล้วสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะดึงกลีบลักษณะนี้ค่ะ เราจะไม่ทำกลีบตั้งขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ กลีบก็จะได้ลักษณะนี้ เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ พับริบบิ้นอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เราจะดันกลีบเขานอนลงนะคะ เราจะไม่ทำกลีบตั้งขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ พับอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ พับอีกหนึ่งครั้งค่ะ สอดตรงนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงนะคะ จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดูกลีบให้เท่ากันค่ะ พอเราได้กลีบที่เท่ากันแล้ว เราก็จะมาทำกลีบด้านในกันเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เราก็จะจับริบบิ้นค่ะ ขึ้นมาซ้อนกันนะคะ ทั้งสี่เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สาม ทับเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ ทับเส้นที่สามนะคะ ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย เส้นที่เราจะทำคือเส้นด้านบนตรงนี้นะคะ เราจะพับริบบิ้นสามเส้นตรงนี้ค่ะลงมาค่ะ ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นตรงนี้ลงมานะคะ เราจะทำเส้นด้านบนตรงนี้ พับสามเส้นตรงนี้ลงมาจับให้ถนัดมือนะคะ เพื่อนๆก็พับลงมาลักษณะนี้เลย จับลักษณะนี้ค่ะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ แล้วก็ พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ ลักษณะนี้ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราสอดช่องนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ เพื่อนๆก็ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ แบบนี้ แล้วก็พับริบบิ้นสองเส้นนี้ลงมาลักษณะนี้ค่ะ ทำเส้นนี้นะคะ แล้วก็ พับริบบิ้นค่ะ สอดถัดจากเส้นที่หนึ่งเลย มุมนี้เลยนะคะ แบบนี้ เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นเส้นนี้ลงมา ทำเส้นนี้ค่ะ แล้วก็ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่สองค่ะ ตรงนี้ มุมนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆดึงยากสอดยากก็ใช้แหนบช่วยนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ พับริบบิ้นค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็จัดกลีบให้เท่ากันนะคะ จัดดึงกลีบเลย แบบนี้นะคะ ดึงแน่นรวมแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ กลีบตรงนี้นะคะ พอเราได้กลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แบบนี้ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังก็ให้เพื่อนสอดเก็บริบบิ้นเส้นยาวค่ะ ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ เพื่อนๆจะไม่สอดก็ได้นะคะ จะนำเหรียญมาวางเลยก็ได้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ ทั้งสี่เส้นค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราสอดครบทั้งสี่เส้นเราก็ตัดริบบิ้นเส้นสั้นออกค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ ก็ให้นำเหรียญมาวาง แล้วก็ สานนะคะ ไล่ขัดแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ค่อยๆสอดค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นตัดตกแต่งตามชอบเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะได้ดอกไม้แบบสวยๆง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ ไม่ยากนะคะ แบบนี้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ